ดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเดินตลาดสดด่านช้างกันนะคะมาหากับข้าวกิน ฝนมาแล้วนะ แล้วเราก็ หากับข้าวกัน ในตลาดสด
อ่อนอ่อนเค็มอ่อนหวานเดี๋ยวนี้
เราจะกินอะไรดีเดี๋ยวเราเดินดูก่อน ร้านนี้ก็อร่อยอยู่นะทุกคน ซื้อพะแนงหมูกินดีกว่า
สั่งนั่งหมูยังไม่ได้ สิบเจ็ดบาท
เอา พะแนงหมู กินอะไรต่อ ไปซื้อข้าว ร้านข้าวอยู่ตรงไหน ฝนมาแล้วทุกคน ร้านข้าวอยู่ตรงโน้นเป็นข้าวหอมมะลินะคะทุกคน ลมมาฝนมา ตลาดสด อันนี้อะไรคะ
สี่สิบบาทถุง ปลาร้า
เอาถุงหนึ่ง ไปทุกคนแล้วเราก็กลับแล้วนะ ก็ได้อันนี้เดี๋ยวไปหาอีกสักอย่างเนาะ ซื้ออีกสักอย่างหนึ่งแล้วก็กลับบ้านกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนที่เราซื้อหน่อไม้ ได้หน่อไม้เพิ่ม ได้ทอดข้าวโพดอีกหนึ่งถุงนะคะ
อย่าพูดต่อนะพูดแค่นั้นพอ
ไปค่ะทุกคนกลับ กลับบ้านกันไปนั่งกินต่อ ได้กับข้าวแล้ว
แล้วที่สามถุงหรือเปล่า
ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ